วัดจากไอ้ทางป้ายโครงการนะครับเนาะ ไปดูดิว่า ตอนนี้จะเป็นถนนดินลูกรังนะ แต่กว้างนี่บอกเลยเนี่ยมองแบบไม่คิดอะไรนะน่าจะเป็นตามกฎหมายจัดสรรก็น่าจะ 7-8 เมตรเลยนะครับ ระยะ ป้ายแต่ข้างในเป็นพื้นที่เป็นลูกรังนะครับเป็นถนนดินลูกรังหมดเลย มันมีทำการเกษตรทำอะไรอยู่น่าจะทำเต็มพื้นที่ ดูลักษณะ300 เมตร300ถึง ถนนเส้น แก่งโสภาบ้านกลาง นะครับเราก็เลี้ยวขวา ไป ป้ายอบต.แก่งโสภาเนาะ มีก็ร้านคงร้านค้าร้านอะไรเยอะแยะนะ มันไม่ได้เปลี่ยวนะ แต่มันเป็นพื้นที่เกษตร แต่วิวอะสวยสวยใช้ได้สไตล์เขาค้ออะ เงียบ ไม่วุ่นวาย นะ เรื่องน้ำท่าแถวนี้นี่ ผมว่ามันอุดมสมบูรณ์นะ น้ำไฟไม่มีเนาะ นี่เข้าไป บ้านน้ำยางหรือเปล่า ม่วงหอมซอย 7นี่เป็นวัด <coughs> มีวัดกับโรงเรียนนะโรงเรียนม่วงหอมวัดม่วงหอมเนาะ โรงเรียนบ้านม่วงหอมเนี่ย5ตำบลแก่งโสภานะครับ นี่เป็นร้านวัสดุ เป็นร้านรับซื้อข้าว มันอะไร รับซื้อผลผลิตทางการเกษตร ไม่ต้องมาดูนะ ผมพาดูด้วยวิดีโอ แล้วก็ จับ GPS แจ้งนะครับ ระยะ ของไปเขาค้อ50 กิโล ไปหา สถานีตำรวจ6 โล ไม่ไกลนะครับเนาะ6 กิโล พูดเดียว เรื่องความปลอดภัยนี่ แถวนี้ค่อนข้างจะโอเคเนาะไม่มีพื้นที่แออัดไม่มี แหล่งอาชญากร นี่ก็เป็นแหล่งรับซื้อยางแต่รื้อไปละ เป็นโรงงาน แต่ก็มีโครงสร้างโครงอะไรอยู่ ห่างจาก น่าจะอบต. นี่แหล่งโซลาร์ฟาร์ม ซ้ายมือ ห่างจากโครงการอยู่3 กิโล ครึ่ง ทำโซลาร์ฟาร์มเป็นลานตามผลผลิต ก็ขี่รถมาเรื่อยๆ60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โรงเรียนบ้านเขาน้อย วัดสระแก้ว สระแก้วสามัคคี ด้านในจะเป็นแหล่งปลูกยางนะครับเนาะปลูกนู่นไปถึงเนี่ย ไอ้เขาเรียกอะไรชาติการไอ้สวนเมี่ยง นี่ก็ป่ายางทั้งนั้นนะครับ ป่ายาง ระยะ5 กิโล 5 กิโลน่าจะถึงอบต. อบต.ไม่รู้ ทำไมถึงมีรับเช่า นี่เป็นโรงเรียนเอกชนนะ ที่มาทำไว้ อ๋อนี่ไง5 โล 5 5 โล 4 5 โล 5อบต.แก่งโสภา แสดงว่าอบต.ก็ห่างจากสถานีแค่โลนิดๆเองอะ ดูดีว่าเราจะถึงถนนหลัก นี่เป็นของ CPAC นะครับมี CPAC อยู่ โซนนี้ก็จะมี CPAC มีร้านวัสดุใหญ่ๆอยู่ 2-3 CPAC 1อาม่า1กำนันโซน1มีเป็นปั๊มเล็กนะครับปั๊มขนาดใหญ่จะมีของเอสโซแล้วก็ของ เอสโซ1 PT 2นะครับ PT นี่ซ้ายขวา คือขาขึ้นขาลงมีหมดของเอสโซมีหมดเอสโซมี ได้ข่าวว่าปตท.จะหาที่ลงแต่คงไม่น่าสร้างแล้วล่ะแต่พื้นที่ทำเลมันได้ครับมันสวย เงียบสงบแล้วก็ เหมาะกับการพัก แต่คือพักจริงๆนะ แหล่งอาหารก็ไม่ไกลเนาะ5 โล 6 โล มาซื้อเนี่ยครับถึงตลาดละ ตลาดทรัพย์ไพวันละ6 โล 5ทำไม GPS โกหกเราหรือเปล่าวะ หรือผมจำผิดว่า มันบอกสถานีห่างจากโครงการ6 โล โอเค นะครับ เลี้ยวซ้าย เข้าลงทางหลักเนาะ7 โล จากโครงการมาถึงถนนใหญ่7 โลนะครับนี่ก็เป็นพื้นตลาดทับวันแล้วก็มีเซเว่นนะ พื้นฐาน เซเว่นก็จะมี ลงไปห่างจากนี้ไป มีค่ายสลิดนะครับค่ายสลิดมี2ที่ ทางขึ้นรักไทย1แล้วก็ปตท.นะครับ ลงไปใช้น้ำนี่เป็นสภาพของตลาดทรัพย์ไพวันนะครับ ตลาดนี้มัน คือคนก็จะออกมาจากโซนบ้านกลาง บ้านกลางก็ใหญ่นะครับหมู่บ้านใหญ่ เซเว่น เซเว่นมีออมสินมีนะครับนี่ โลตัส ออมสินนี่ แม่ ไม่ใช่น้อยนะจ๊ะทำเล ไฟฟ้ามี ปั๊มน้ำมันก็3ปั๊มเนาะ CJ ก็มี ปส.ก็มีนะครับ โอเค เดี๋ยวรายละเอียดลึกๆเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับเนาะ ดูพื้นเพแล้วก็โอเคนี่ไฟฟ้าด้านนี้ มีป้อมแล้วก็มีป้อมทางหลวง ป้อมทางหลวงอยู่จุด ตัด คลินิกสัตว์ก็มีครับคลินิกรักษาสัตว์ก็มี โอเคนะครับ